สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับวันนี้ผมมาทำนายดวงประจำสัปดาห์วันที่ 4-10 มกราคม พ.ศ. 2564 ในสัปดาห์นี้ดวงของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมใบแรกนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานชาวราศีกันย์ได้ Knight of Swords หมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้ในเรื่องของหน้าที่การงานชาวราศีกันย์มีเรื่องจะต้องให้เคลียร์มีเรื่องจะต้องให้สะสางตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับในนั้นในสัปดาห์นี้ชาวราศีกันย์เตรียมพร้อมรับกับปัญหาที่เข้ามาแก้ไขในปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานของท่านนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าอย่างที่ชาวราศีกันย์ต้องการดังนั้นชาวราศีกันย์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องเตรียมแผนสำรองรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับหน้าที่การงานและธุรกิจของคุณให้ดีนะครับผมต่อมาครับในเรื่องของการเงินชาวราศีกันย์ได้ไพ่7ถ้วยหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้แม้ เรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีกันย์จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ในเรื่องของการเงินแล้วในช่วงสัปดาห์นี้ชาวราศีกันย์จะมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามาไหลมาเทมามีโชคของการเสี่ยงหวยเล่นหุ้นถ้าเกิดท่านซื้อหวยในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีแนวโน้มที่จะถูกหวยในช่วงประมาณกลางเดือนที่จะถึงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาครับผมในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวราศีกันย์ได้ Page of Swords หมายความว่าดวงชะตาของคนที่มีคู่แล้วนะครับช่วงนี้แฟนจะค่อนข้างขี้งอนขี้หงุดหงิดเป็นพิเศษดังนั้นเตรียมรับมือในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคู่ครองกันให้ดีนะครับผมช่วงนี้อารมณ์ของเธอหรือเขาจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะครับส่วนของคนโสดนะครับผมช่วงนี้ในเรื่องของความรักจะไม่ได้มีวี่แววในเรื่องของความรักเข้ามาดังนั้นในเรื่องของความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ว่างเว้นเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับต่อมาครับผมในเรื่องของไพ่ในตำแหน่งของปัญหานะครับใบนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่ไพ่ยิปซีกำลังจะบอกกับชาวราศีกันย์ก็คือในช่วงนี้นะครับให้เตรียมแผนในเรื่องของการลงทุนในสิ่งใหม่ๆให้ดีนะครับโดยเฉพาะไพ่ใบสุดท้ายที่ขึ้นคู่ประกบกันก็คือ Page of Pentacles หมายความว่าดังนั้นหมายความว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะมองหาช่องทางในการทำงานในการลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับผมมองหาโอกาสใหม่ๆมองหางานใหม่ๆงานอดิเรกยิ่งในช่วงโควิดที่มีการปิด ยิ่งในช่วงโควิดที่มีการล็อกดาวน์แบบนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการทำงานอดิเรกในเรื่องของการหารายได้เสริมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ชาวราศีกันย์จะต้องมองหาช่องทางเอาไว้ในช่วงสัปดาห์นี้ครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในสัปดาห์นี้ครับหากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้งจะขอบพระคุณมากๆครับผมแล้วพบกันในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ